เครื่องเจ้าของเรือเพิ่นกับเมื่อหน้าอยู่ครับพี่น้องครับ เอานี่ขึ้นไม่เปิด เอ้ย อันสะป่าพี่น้องเอ้ยสะป่าได้มาคอยครับ ได้มาคอยกับกุ้งครับเป็นเบิร์ดกุ้งในน้ำของครับพี่น้อง
ไผว่าเมืองอีสานแล้ง อยากจูงแขนพาไปเบิง น้ำของไหลจนจน มันสิแล้ง บ่จังใด สันดอกว่า
สวัสดีครับพี่น้องครับ ตู้ลมพะเลาะนะครับบาวผู้ไทยมันใหญ่กับไทยหยอบไปหากินกับพี่น้อง ไทยโสบันประไทยครับพี่น้องครับ กับมาพบมาพอกับพี่น้องยามเช้าอีกคือเก่าครับพี่น้องครับเช้ามื้อนี้นะครับ ก็สิลงไปจอบเบิ่งเหือของทีมงานคนริมโขงเดอะซีรีส์ครับเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งครับจักฝนจักลมครับพี่น้องครับแต่ว่ามันบ่ดนครับโอ้ยนะครับถึงแม้ว่าฝนสิตกน้ำโขงก็ยังลดครับพี่น้องครับ ได้ข่าวว่าเหือเพิ่นจมครับพี่น้องครับสงสัยสิได้เป็นหน่วยกู้ชีพกับ
ลมแห้งน้ำฟองขนาดอึมอำเมือมครับ
แล้วมาเหรอครับ
ยัง เฮ้ยกำลังกำลังที่มาอยู่นะ นะครับมือคืนนะครับพี่นะครับ เบิดคืนกับพายุ มาเบิ่งเครื่องนะครับของทีมงานเฮานะครับ <laughs> เออของพระเอกเฮานะครับจมน้ำเลยครับ ถึงแม้น้ำจะลดนะครับแต่ว่าเครื่องก็อาบน้ำ
เป็นอันนี้ก็ได้
สไล สไลเพิ่นมาเอาเอาขึ้นเนาะ โอ้น้ำกันลดขนาด โอ้ได้ล้างเครื่องใหม่เลยเนาะ
โอ้ยล่างไหม มันมันมัดข้างเดียวนี่มันก็เอียงเลยเนาะ
โอ้มันฟองเลยเนาะ
บ่แล้วคำเราเรามัดเราก็ต้องมัดสองข้างแม่มันจังกึ่งกันเนาะ
อืม
เครื่องมันจังบ่จมโอ้ของยากเด้นี่
ต้องได้ลงพูนแล้วดูให้เล่ามาพูนแล้ว ต้องลงไปทอดเครื่องเอาซะก่อน ดึงเอาพี่แล้ว เจ้าของเครื่องเจ้าของเรือเพิ่นกับเมื่อหน้าอยู่ครับพี่น้องครับ เอานี่ขึ้นไม่เปิดอะไรนี่เนี่ย ไปไหลน้ำเนี่ย
มันมันที่เสือกอยู่ครับมัน
บ่
ดึงขึ้น
เอาไม่พ่ายขึ้นขึ้นไว้ให้ก่อน นี่แหละครับ คือเป็นเหม็นอย่างวะ
น้ำมัน
น้ำมันอุดุยแล้วเนาะ เนี่ย เพื่อจะเห็นยัง
ผมจะมัดวินกลางนี่ขึ้น
โอ้
ให้เราสาน้ำออกนะ
แล้วครับกู้ภัยกำลังทำงานครับ อันนี้เข้ากับประเด็นนั้นเลยจักสายมันอยู่ใส่
เดี๋ยวผมนั่นอยู่ผมออกไปทั้งผมอยู่ มีแต่บนนี่แหละผมดึงมันคานี่
เออเยี่ยมมั้ย
ผมจะทางแล้วผมจะ เผาอยู่นี่ ไว้มันเปลี่ยนเปลี่ยนจะหน่อยนี่ไหม
เอาเครื่องมาตักมาเพื่อ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการกู้เฮือนะครับ ของเจ้ามันฆ่าแพ้อยู่ของเจ้าเนาะ
ครับผมมันมีพื้นมันอยู่เด้สัน
ของโมแมนมาลำนึงนี่
ครับ
ของโมแมนลำมันบ่มีเครื่องกันดิ
ครับ
ของตานูนี่กาฝากครับของตานูนี่
โอ้ยก็จุบเจือนนะใครเลยบ่อันเสื้อข้างหน้าก็ผู้ผูก ก็ผูกก็ผูกข้างนี้ก็ผูกข้างซ้ายกับข้างขวาก็ผูกแม่มันจัง กึ่งกันเนาะครับเนาะนี่เสือกนี่นะ
เอาเบ็ดเราขึ้นที่เมฆโมเมนต์นั่นนะ ไปแล้วเบ็ด หลายร้อยเติบอยู่ โอ้มันถือมองมาเยอะแต่มันถือมองนะมึงเซ็ตเนาะ <laughs> โอ้ยเบ็ดถือมองพี่น้องเอ้ยป่า ปลาเข่งกับแคนโคกพูด เบ็ดจ้อมเพิ่งกับพ่อมาเลย เป็นฟ้าวน้ำน้ำเนี่ยฮะเนาะ ป้าสุดแต่ฝนตกแห้งน้ำเป็นรถแห้งเปื้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันสิกู้ลักษณะใดเปื้อนี่
เดี๋ยวผมดีเอาเอาตัวนี้ออกมือตัวเราก่อน ดึงขึ้นนั่นแหละ
โอ้
เอาเครื่องขึ้นไปล่างแล้ว
นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ มือใดนะครับฝนตกลมแห้งนะครับ พวกเครื่องใช้ของสอยเฮาพาหนะของเฮาโดยเฉพาะเฮือนะครับแต่เฮาเก็บบ่ดีก็สิประมาณนี้นะ ในสมัยก่อนนะครับฟังของเฮาก็สิบ่มีหินนะครับ กับมัดไปนำแต่ซุมื้อนี้นะครับซุมื้อหินฟังนะครับ เวลาเฮือคืนแห้งเฮือกระแทกฟังกะโอ้เอาออกพูดเนาะ เดี๋ยว
ที่ตะฟังนะครับ พอเฮือเราสิปีนครับ
มันจมเนาะ
ครับ น้ำมันแห้งลงมันก็เลยปีน
ถอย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 พี่น้องถอย
เหือเพิ่นก็เด็ดสอดเสือกบ่ได้เลย
เลิกบ่เฟื่อ น้ำเลิกบ่
เลิกกันแล้วครับ ผมหัวไปแล้วนี่
นี่ครับอันนี้เป็นกู้ชีพนะครับกำลังกู้เรือผู้ใดมาขุดขี้กระเดือนอยู่ด้วยวะ
ด่างละ
ว่า สีแลขึ้น ป่าวะ อ้าว สรพงษ์ชาตรีวะไหลเต้านี่วะ แม่นบ่ ก็ได้สองตัวได้พลังเมื่อวานเนี่ยนะ ท่านนี้เอาอีกบ่
ได้แล้วครับ เพิ่นไปเฮ็ดหยังหลังคาเนาะ
ครับครับเรียบร้อยเลยครับ
มัดเงียงข้างเดียวมันก็เลย
<laughs> โอ้หาอ้อยปลาจะเศร้าแล้วเนาะ
<laughs> เป็นยังไงบ่แห่ไพ่อัน
เออ
ตัวแรงไข่อยู่
เออ
ว่ากิโลว่าบ่เกินกิโลว่าซั่นสี่โลเจ็ด
ว่าเนี่ย
ครับ
ปลายางวะ
ว้า
อ๋อตัวคนขี่สั้นนี่ลี่สี่โลเจ็ดปานห้วยตู้ยังว่าเปื่อย
ปลายังล่ะปลายางล่ะ
กินเต้าพอหมดหมดหมดนี่เนาะ
<laughs> เออ <laughs> ตัว
ปลายางกันแล้ว
เออกันเลยบ่ได้เอาด่างกองกันดึงฟาดกันมาแล้วกัน
ทุทุ
อ่าบุญยังบ่โทรเขาเลย แปดโลห้ายังบ่มีใครทำลายสถิติได้อยู่
ไหลเต้าปีนี้เนาะ
แม่นครับ
แปลกแต่ก้อนขี่เต้าบนหนีหมดติ่งสั้นที่ลี่
มันบ่ดีนี่เนาะ มันบ่ฟื้นนี่
โอ้มาปุปากเลย
โอ้ มาแล้วเจ้าของเพิ่นมาแล้ว
มัดเงือกก็มัดข้างเดียวดิมัดข้างนี้น้ำไข่ระบ่
อีครับเจ้าของเหือมันครับพี่น้องพี่
อืม
พี่เจ้าของเหือโอ้เฮ้ยทำยังไง
เออมาได้แล้ว
ฮะ ยัง
หอย
หอยโอ้ย อันนี้เอาหมักหอยพี่น้องเอ้ยฟังดู ปิดก้อยให้
อ่ามาสาน้ำออกมาดิ
เครื่องเจ้าบ่ได้แล้วเครื่องเนาะ
แล้วเขาบุษนพ่อเสียสิเป็นยัง
บ้าดิบเลย
ว้ายจมมิ่ง
รีบเครื่องเลยเหรอ
จมมิ่งเอ้ย
โอ้ยนี่มันเงียงเนาะ มัดเทือผมมัดข้างเดียวหั่น
เนาะ
ฝนตกมาน้ำมันนักน้ำมันก็เอียงข้างนั้นก็ปีดแหละ
นี่เนาะ เอายังมาใส่บ่นี่
หืม
โอ้ยโอ้น้ำมันเครื่องเรา
สาน้ำ
อีกแม่
โอ้พี่น้องเจ้าของเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเจ้าของ
เอาเจ้าเจ้า
จมกระสร้างเพิ่นว่า
ดึงดึงเสื้อเฮือเจ้าหันพอ ขันขึ้นอีกนี่
เพิ่นฟ้าวน้ำน้ำหน้าครับพี่น้องครับเมื่อคืนที่ฝนตกฟ้าวไปอัดน้ำ
หน้าผมมีนะ
มีอยู่บ่
นี่ตัว
โอ้ฝนมันบ่แห้งมาได้ว่าเมื่อคืนนี้มีแต่ลมวะ
ใครคนบตุกนี่เนาะอย่าเฝ้าแก้ตัวนั้นดึงเสื้อเฮือเจ้าพี่
ผมเก่งขนาด
เออเจียว
ครับวันนี้นะครับทีมงานกู้ชีพของเราก็กำลังกู้เรือ
เจ้าดึงขึ้นแล้วเขาจะดึงขึ้นอีกนะมันลอยขึ้นนี่นะ
เหมือนนี่เบิ่งการกู้เฮืออย่างเดียวครับพี่น้องเอ้ยเฮือจม
แก้วเลยเจ้าหันแก้วเลย เอาดึงมานี่เอาดึงซะ
โอ้ยเฮ้ย บ่อยแม่เอ๊บ
อีก เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้าไปเอ็ดไม้ก่อน
โอ้มื่นแต่มัน มื่นแต่เนี่ย
ไปเอ็ดไม้ก่อนจะเฝ้าใจเย็น
แข้งแตกเลยเนี่ย
อยากตีแต่มันเฝ้าขึ้นไปผมเลย
โอ้แต่เว้นลาวนานขึ้นทว่าเมื่อนี้วะ โอ้ยตัดยาเมื่อวานเนาะท่านเป็นไข้อยู่วะเนี่ย ว่าสิเอาอีกเราเป็นจดจดจ้องจ้องอยู่เนี่ยนะ แม่น่ะโป้มันนบนบนบ เปื้อของเจ้าบ่เปื้อนี่
ใช่ครับ
เบ็ดอยู่นี่
คันเบ็ดผมนี่วะ
บอยไอ้อันนี้ไหมไอ้ม่องเหรอไหม
ครับ
มองมองเลย
ยังไม่ได้หน้าป่าอยู่ครับ
น้ำมันขึ้นได้นี่เนาะ
บุกวะ
คือยังบก
น้ำฟองตีแต่ฟังซื่อ
บนเบ็ดก่อนก็บุกนั้นคือดอก
เอา อีกจังหวัด
โอ้ทนทานแต่ปลาเข่งนี่ก็ได้ไหม
จังหวัดจังหวัด
เอา ครับทีมงานกู้ชีพของเรา
อ่า จังหวัดจังหวัด
ทำงานแล้วเอ๊บเอ้ย
โอ้พอแล้วนะ
จังหวัดกันนะ
อ๋อ
เอามันลอยไปเลยเจ้าจังลงไปซ่าได้นะ
ไม่เออ
หนึ่งสอง โอเค
โอ้ยตักเลย
จะได้ก็เฮ็ดบัดนี้
กู้ชีพครับ
เต้าหน้าเสียมาถิ่มใส่เหือไว้เนี่ยเต้าก็ได้
พูด
กู้ชีพ
บ่ต้องมัดก็ได้
มาน้ำ
เรือกาฝาก
คิดเดี๋ยว
กูตักออกตักออกมันก็ลอยขึ้นแหละเหือหั่น
เออมันเอาคู่มาคอยยังไง ข้าว
อ่ะบัดนี้สะป่าพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้เครื่องเว้ยแล้วผมเผา
หอยที่สลังไว้ก่อน
เสียไปแล้ว
ซื้อน้ำมันเครื่องอยู่นี่ จะไปซื้อน้ำมันเครื่องอยู่บ่
โอ้ยสิไปแล้ว
ว่าติดปากเหรอ
อยู่บ้านเฮาบ่มีบ่ล่ะ
บ่
นี่แหละ
หนูเข้ากูแหละบ้านเจ้าใส่มีหนู
โอ้
จังหวะ บ้านเฮาก็เด้อเนาะเฮาก็ได้
เป็นน้ำมันเครื่องกันแล้วเลยเนาะ
สีน้ำเครื่องก็
เออ
เป่าน้ำออกแล้ว เอาใส่อันเอาใส่โล่ออกไปเทียงมันเด้อที่ให้ ปั๊มลมก็มีอยู่หัน เด้อ ทำจากเป่าวะ เนี่ยมันข้างน้ำวาวน้ำหยังมาหันแล้ว
โอ้ยจะเหม็นๆเนี่ยวะ
มีหยังมีน้ำมันเจ้าของหันแหละ
ปลานะ
น้ำออกครับเอาน้ำออก
ปากดีนี่มันเต้าหอยเนี่ย
เน่าเลย โอ้ย
<laughs> เอาสับป่าพี่น้องเอ้ย
ปลาปลาก็ได้
อันนี้เนื้อเบ็ดครับ เบ็ดตัวหันกับเกือบไปขันวัตถุมองนี่มันเซ็ตขันเบ็ดขัน
ไปแล้วไปไป
<laughs> อ้าวผู้ใดพันไหลลงมาอีกแล้วเนี่ย
เอาออกมันหลายพวกไรกันเลย
เจ้า
ซิดก่อน
เคลื่อนวะเนี่ย สิได้เต้ามันซะไม่เห็นเต้า โอ้น้อยๆเพิ่นบ่เนี่ย คือเต้าคือน้อยแท้
น้อย เต้าเนี้ย
เอาแล้วแล้วหุ่น
แม่นบ่เคลื่อนเฮ็ดดอก โอ้พี่ทางเจ้าพี่กสิไลครับกำลังเตรียมอยู่ครับตรงนี้ครับ ทางนี้ก็สะปลาโอ้ปลาใหญ่มาเข้าไปว่าแต่หนู อืมนี่กินปลาเมื่อนี้แหละพี่น้องเอ้ย อุ้ย ลงไป
ปลาไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> อ่านะครับเอาน้ำออกมันกับฟูขึ้นแล้วมัน เนี่ย อันพอแต่น้ำแตกแล้วฟูแล้วเนาะ
โอ้ยเป็นอะไรเต้าหัวครับ
อืม ไหลแล้วมันหินครับ
พอแต่น้ำแตกแล้วก้นฟูเลยเนาะ มันสิตื้นน้ำก็ไม่ได้เปิดนี่ ป่ามันสิตื้นน้ำฝนตก
ที่ผมไป ผมก็สองมอง
อืม พูนครับเป็นอะไร ไหลเต่าพี่น้องเอ้ยทั้งฝัก กลางคลองเข้ากัน เมื่อพระเอกเข้ากันล่มครับมันนี่
โอ้ย
นะครับเฮือล่ม
ผมไม่ใช่เออ
ก็ล่มเฮือกิ้งแค่
ผมมาใส่แน่ขึ้น
เนี่ย
เมื่อคืนผมมาใส่แน่
บ่ได้ออกจาก
เมา
ไปกับฟ้อนอยู่เฮือนมันละไฟแถวนั้น ไฟมาเฮือนตอนแรกมันดับเบิดดอกไฟเฮือนผมมาโอ้ยไฟนอนสว่างเลยวะจะอ่อนเลยวะ ตกใจสิแจ้งดับอีก จ้า นี่ครับก็สิเอาเครื่องไปล้างครับพี่น้องครับนี่เพื่อที่จะต้องเตรียมน้ำมันเครื่องล้างคาบิว <laughs> ก็เรียบร้อยครับ
ทีนี้คือมันนี่คือเครื่องอาบน้ำแล้วว่าเนี่ย
มันไม่ได้เงินแล้ว
เครื่องไม่ได้อาบน้ำโดนแรกกับปีนี้ปีนี้น่าจะได้อะไรหน่อย จะเทื่อแล้วจมเลย
สามเทื่อแล้ว
โอ้ นะครับ
ผมผมแล้ว
อาบน้ำฮะ
ภาคลายปีกายที่ผม
ก็
มองน้ำเฮือนเต็มเลยถึงเบ็ดถึงมอง
ไปว่าใช่ปะ
ไปหมดเลย เขาบอกอัจจรบีรถไถอีกพันห้าเขาบอกอัจจรบีหั่น
เออ เออเออเออ
เห็นเลย
ไว้มันจะมันสิไปใส่แล้วเนาะ
อันนี้ถ้ามาผมก็ไปซื้อเล็กเลยผมก็ได้
เอออะไรไม่ได้ดิวะ
ครับเห็นเลย
เนี่ยลงประจำเลยเนาะ
ว้าย
เออ
ฝนตกย่ำไหนแล้วร่วมเบาร่วมเบาห่วย
ว่าตัวกุ้งนะคุณ
โอ้ใส่ใส่มือโยนโยนขึ้นมาพี่โยนพี่
โอ้กุ้งของห่วยพี่น้องพูดอ่ะ
โยนนะพี่โยนนะพี่
เสียทางเสียทาง
เสียทางเสียทาง อ่าโตพี่น้องเอ้ย
นี่ว่าป่าใช่ไหม
อันสะป่าพี่น้องเอ้ยสะป่าได้มาคอยครับ ได้มาคอยกับกุ้งครับเป็นเบิร์ดกุ้งแม่น้ำของครับพี่น้อง นี่ นะ พูดคนสะครับมาตัวเดียวนี่บอกว่ามีมู่มันบอก
โม่แล้วเห็นเนาะ
เอาไอ้นี่ เอาเต้นเต้นเต้นออกมาเต้นเดี๋ยวคุณกลับไปนะ โอ้ยทางคุณก็ออกไปแล้วครับพี่น้องครับ บีโป้
เนี่ยตัวนึงก็ได้
ใส่มาอีกดูอ๋อได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ
ปลา
เอาโยนเข้าไป เออนี่โว้ยตกสับจะได้เด้ ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็จากลาพี่จากลานอกกันไปสำนีครับพบพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้อยู่ดีกินหวานบ่ชอบบ่นั้นขอให้รับรวยรับรวยสุขุสุขคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ